พี่ลูกตาลเปิดพา
จะจะพา
ไปไหนคะ จะพาจะพา
จะพาไปมูลนิธิน้องหมาค่ะ
เห็นไหม เออ
ที่ปากเกร็ดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูน้องหมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะพาไปทำบุญ
ค่ะทำบุญ
พาไปทำบุญ
ให้อาหารน้องหมากันดีกว่า ชวนน้องนาชามาทำบุญ บ้านน้องหมาพิการ มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ ตอนนี้น้องนาชานั่งอยู่นี่ อันนี้ชื่อน้องแตงโม ใช่ไหม อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
นั้น
เนี่ยน้องอะไรคะ
นาตาชา
นาชา อันนี้ชื่ออะไร
เต้าหู้
เต้าหู้ มองหน้าหนูเขาอย่าไปใกล้เขามาก
ทำไมอ่ะ
เขาจะนอน เดี๋ยวตาเขียวๆเห็นไหม น้องนาชามาทำบุญกับน้องหมา
ได้ลูกน้อง
เออพี่ลูกตาลด้วย อาหารด้วย
เสียง
บางตัวเขาไม่หิวให้ตัวที่หิวลูก
เนี่ย
อ่า
เดี๋ยว
เออ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
กูไหม มันไม่กัด ไม่ร่วง <laughs> เดี๋ยวมันร่วงอ่ะ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ
มีชื่อยังเนี่ยตัวเนี้ย
สวัสดี ยังไม่มีชื่อแฮป
ชื่อนาทัชชาไหม นาชาให้น้องหมาชื่อนาทัชชาไหมตัวดำเหมือนหนูเลย น่ะ ค่ะ
ชื่อทองขาวค่ะ
นี่ชื่อทองขาว ขาน้องไม่มีสองขาหน้าใช่ไหม
ใช่เขา เป็นแบบสั้น แบบสั้นๆอ่ะสั้นมากแต่ว่า
สั้น
ใช้ยืนไม่ได้ก็เลยเป็น
ตาโตมาก เออ
มีกรงข้างๆอยากมีส่วนร่วม
ตาย อันนี้อยากออกกล้อง
ลักกี้ค่ะ ชื่อลักกี้
ใช่ไหมไม่มีชื่อล้มมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่นี่เขายืนแล้วเขายืนแล้วเขายืน
เออ ไงลูกไงไหมเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ ชวนมาทำบุญกันนะคะ เห็นไหมขาเขาเดินไม่ดีค่ะขาเขา พิการ
ตัวที่มันเห่า